สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสเสน่ห์แห่งวิถีชีวิต และภูมิปัญญาของชาวบ้านหนองเขื่อนช้าง จังหวัดมหาสารคาม หมู่บ้านแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน โดยชื่อหนองเขื่อนช้าง นั้นมาจากในอดีตที่นี่เคยเป็นป่าดงดิบที่ช้างป่ามักลงมาอาบน้ำในหนองน้ำกลางหมู่บ้าน แต่สิ่งที่ทำให้หนองเขื่อนช้างโดดเด่น และเป็นที่รู้จักคือการทอผ้าพื้นเมืองที่สืบทอดกันมาแต่บรรพบุรุษ โดยเฉพาะผ้าไหมลายสร้อยดอกหมาก ซึ่งเป็นลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน ในปีพุทธศักราช 2514 ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ และสถาบันการศึกษา ทำให้ชาวบ้านได้พัฒนาเทคนิคและออกแบบผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2524 ชาวบ้านได้รวมกลุ่มกันทอผ้าอย่างจริงจัง สร้างรายได้และพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันหนองเขื่อนช้างเป็นแหล่งผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์หัตถกรรมหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหม ผ้าฝ้าย เสื้อผ้าสำเร็จรูป ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ กางเกงขาก๊วย ของชำร่วย กระเป๋า หมอน ย่ามลายขิด และงานจักสาน ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือ ผ้าไหมลายสร้อยดอกหมาก หมู่บ้านแห่งนี้จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สำคัญของจังหวัดมหาสารคาม นักท่องเที่ยวที่มาเยือนจะได้สัมผัสวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ชมกระบวนการทอผ้า เลือกซื้อผลิตภัณฑ์หัตถกรรม และเรียนรู้ภูมิปัญญาของชาวบ้านอย่างใกล้ชิด หากท่านได้มาเยือนหมู่บ้านหัตถกรรมหนองเขื่อนช้างแล้ว ร้านค้าที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ ร้านแม่อุไรค่ะ ร้านนี้ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 171 หมู่ที่ 7 เป็นร้านที่รวบรวมผลิตภัณฑ์หัตถกรรมพื้นบ้าน คุณภาพเยี่ยมของชาวบ้านหนองเขื่อนช้างไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมลายสร้อยดอกหมากอันเลื่องชื่อ ผ้าฝ้ายทอมือที่อ่อนนุ่ม เสื้อผ้าสำเร็จรูปดีไซน์สวยงาม ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ กางเกงขาก๊วย ของชำร่วยน่ารักน่ารัก กระเป๋า หมอน ย่ามลายขิด และงานจักสานต่างๆ จุดเด่นของร้านแม่อุไรคือ สินค้าทุกชนิดที่นี่มีคุณภาพดี ลวดลายสวยงาม และราคายังเป็นกันเองอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นร้านที่ครบครันสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเลือกซื้อของฝาก ของที่ระลึกจากหมู่บ้านหัตถกรรมหนองเขื่อนช้างเลยค่ะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสความงดงามของวัดป่าวังน้ำเย็น หรือวัดพุทธวนาราม จังหวัดมหาสารคาม วัดแห่งนี้สร้างขึ้นโดยพระอาจารย์สุริยันโคตรปัญโญ ลูกศิษย์ของหลวงปู่คำพันธ์โคตรปัญโญ พระอริยสงฆ์ชื่อดังแห่งภาคอีสาน วัดป่าวังน้ำเย็นมีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นและงดงามมาก โดยเฉพาะพระมหาเจดีย์ศรีมหาสารคาม เจดีย์สีทองอร่ามที่มองเห็นได้แต่ไกล ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระเนื้อผง 84,000 องค์ พระกรุพระธาตุนาดูน และพระพุทธรูปทองคำ 5 องค์ นอกจากนี้ยังมีศาลาไม้ตะเคียนทองที่สวยงาม สร้างจากไม้ตะเคียนทองขนาดใหญ่ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางนาคปก แกะสลักจากไม้ และมีท้าวเวสสุวรรณให้กราบไหว้ขอพรด้วย ใสสะอาดอีกหนึ่งจุดที่พลาดไม่ได้คือศาลาไม้แบบจีนญี่ปุ่น ที่ออกแบบผสมผสานศิลปะได้อย่างลงตัว ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่และพระแม่ธรณี วัดป่าวังน้ำเย็นไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม แต่ยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่สำคัญในภาคอีสาน และเปิดให้ประชาชนเข้าชมทุกวัน การเดินทางมาวัดก็สะดวกสบาย วัดตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม สามารถเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวหรือรถโดยสารประจำทางได้เลย สำหรับผู้ที่สนใจมาเยี่ยมชมวัด เรามีคำแนะนำเล็กน้อย ควรแต่งกายสุภาพ สำรวมกิริยา และศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับวัดก่อนเดินทาง เพื่อให้เข้าใจถึงประวัติและความสำคัญของวัด วัดป่าวังน้ำเย็นเป็นสถานที่ที่ควรแก่การไปเยี่ยมชม เพื่อสัมผัสความงดงามของสถาปัตยกรรม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัด
พิพิธภัณฑ์บ้านเรือนไทย มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่รวบรวมและอนุรักษ์บ้านเรือนไทยอีสานแบบดั้งเดิม เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และเข้าใจถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวอีสานในอดีต ที่นี่โดดเด่นด้วยเรือนไทยอีสานหลากหลายรูปแบบ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติ ประกอบด้วย เรือนโคราช เรือนแฝด เรือนเหย้า และอื่นๆ อีกมากมาย ภายในเรือนมีการจัดแสดงเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของชาวอีสาน เช่น เครื่องมือทำเกษตร เครื่องมือทอผ้า เครื่องครัว และยังมีนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาของชาวอีสานอีกด้วย นอกจากบ้านเรือนไทยแล้ว ยังมีสวนสัตว์ขนาดเล็กที่มีสัตว์พื้นเมือง เช่น กวาง นกยูง ไก่ ให้ได้ชมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วัตถุประสงค์หลักของการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ เพื่ออนุรักษ์และเผยแพร่มรดกทางวัฒนธรรมของชาวอีสาน เป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาค้นคว้าสำหรับนักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และเป็นพื้นที่สำหรับจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมต่างๆ เมื่อมาเยี่ยมชมที่นี่ ท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศบ้านเรือนไทยอีสานแบบดั้งเดิม เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของชาวอีสาน ชมเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของชาวอีสาน ชมสัตว์พื้นเมืองในสวนสัตว์ขนาดเล็ก และถ่ายภาพกับบ้านเรือนไทยอีสานที่สวยงาม พิพิธภัณฑ์ตั้งอยู่ในบริเวณมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เปิดให้เข้าชมทุกวันและเวลาราชการ พิพิธภัณฑ์บ้านเรือนไทยมมส เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสกับวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวอีสานอย่างแท้จริง
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ